อุ้ย แค่สิบบาทเองซื้อไปให้อาเซียอันนึง เป็นไงเอาค่ะ เที่ยวลืมยายเลยนี่ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีนะคะ วันนี้เราพาเด็กๆมาเที่ยวกรุงเทพกันอีกแล้วนะคะแต่จะพาไปที่ที่เด็กๆไม่เคยไปนะคะ แล้ววันนี้เราจะพาเด็กๆไปที่ไหนเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ จุด เรากำลังออกจากโรงแรมนะคะ อ่ะกินน้ำกินน้ำ โทษนะคะ เดี๋ยวตอนตอนกลับมายืมคีย์การ์ดหน่อยนะคะลืมลืมไว้ข้างใน ขอบคุณค่ะ โอเค เข้าห้องได้ละ เรามาถึงแล้ว มาถึงเขาเรียกว่า คลองบางหลวง ที่นี่คือคลองบางหลวงนะคะ เราก็จะมาเดินดูเราไม่เคยมา มีนักท่องเที่ยวเยอะเลย อืม <coughs> เหมือนยังเช้าอยู่เขาเพิ่งเปิด นั่งเรือเท่าไหร่อะคะ
คนละสามร้อยบาทครับผม
คนละสามร้อยนั่งนานไหมคะ
สี่สิบนาทีครับ
สี่สิบนาที
แต่เด็กไม่ได้เก็บตังค์นะครับเด็กฟรีแต่ต้องรอรวมกันครับ
อ๋อ
รอสักห้าหกคนแล้วเราถึงจะออกได้
แล้วแล้วเวลานั่งนั่งไปตรงไหนมั่งอะคะ
ไปตรงนี้นะครับ ไปตามนี้ครับผม ของแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็เข้าคลอง Bangkok ใหญ่
อ
ผ่านวัดนี้แล้วกลับที่เดิมครับ
ืม
อาจจะสี่สิบนาทีครับ
สี่สิบนาที โอเคค่ะ นี่มีให้อาหารปลาด้วย ให้อาหารปลาไหม
ไม่มี
ครับ
ไปตรงนู้นได้ไหม
ไปตรงไหน ออกแนวเน้นนักท่องเที่ยว อุ๊ย น่ากิน
มามี
หกสิบบาทเอง ก็ไม่แพงนะ
ปลาช่วยเหรอ
ใช่ ดูปลาเพียบเลย อุ๊ย ปลาตัวเบ้อเร่อเลยอะ
ไม่ไทยมีปลาแบบนี้
ไปไป
กินได้เหรอ
ฮะ
กินได้เหรอ
กินได้ แต่เขาไม่กินกัน อย่าพึ่งเขาถ่ายรูปก่อน <laughs> วันนี้ก็หากิจกรรมให้เด็กทำนะคะ ในกรุงเทพอยู่ในห้างเยอะแล้ว แล้วก็ออกมาทำอะไรนอกบ้าน เขาเพิ่งตั้งร้านเนี่ย คิดว่าต้องมาเสาร์อาทิตย์มันถึงจะแบบ ร้านเปิดเยอะ แต่เราก็ไม่ชอบค่ะ คนเยอะอะ ของเล่นโบราณปะ
มามี ไหมไหม
อยากซื้ออะไร
อืม ปลาเลี้ยงสัตว์
ให้อาหารปลาไหม
อันเท่าไหร่
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนั้นยี่สิบอันนี้สิบจ้ะ
อันนี้ยี่สิบ
อะ
หึ
เอ๊ะ
อันนี้ยี่สิบ อันนี้ก็ยี่สิบ
อ่า
<coughs> เอานี้ไหม
เออจะหยอกง่ายนะลูกนี่จะเอาแบบไหน
อันนี้เอาค่ะเอานี้อ่ะ
แบบนี้
อ่ะสองอันสี่สิบบาท
บา
เออลงตรงยาจ่านี่ก็ได้เนี่ยเนาะ
บาซูก้า
สี่สิบบาท
จ้ะ มา
ขอบคุณค่ะ
เออ
นี่นี่ลงไปเลย ลงไปตรงนู้นเลย เออ
มันไม่นั่งตรงนี้
ให้อาบีนั่ง
มันเลยค่ะ
อุ้ย อุ้ย แมท ปลาอยู่เหี้ยอะไรอะ
ครับ
อุ้ย เดี๋ยวขากลับค่อยให้อีกถุงอะ
โอ้ มามี่มีปลาทำไมครบ
ฮะ ไหนปลาทำปากไง แมทปลาทำปากไง
อืม
<laughs> โอคานปลามันทำปากไงเวลามัน <laughs> อยากนั่งไหม คนละสี่ร้อย สี่สิบนาที อ่าเขามาแวะซื้ออาหารปลาปลาก็ให้
เออเดินให้ยายบ้างหนู
ส่งต่อ ส่งต่อ
จ้ะจ้ะ
ตรงนู้นเป็นบ้านคนเหรอ ชิลมากเลยอยู่ริมน้ำ <laughs> คนไทยค่ะ
อ๋อคนไทย
<laughs> คนไทยค่ะ
เหรอลูกชายเหรอ
ลูกชายค่ะ
มีแฟนเป็นฝรั่งเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่
<laughs> อุ้ย
Benimkini daha fazla seviyorlar.
แมทเอาไปทอดสักตัวไหม แมทชอบกินปลา <laughs> เอาไปทำซูชิไหมซูชิ ซูชิ <laughs> เนี่ยเททั้งถุงเป็นไงล่ะ
เออเก่งจังเลยนะ
<laughs> สาแก่ใจเลย
มาเยอะมาที่นี่
ปลาเยอะไหมลูก ปลาเยอะไหมครับ
อ่าเก่งมากๆคร
เยอะครับสิลูก ขอบคุณยายก่อนลูก ขอบคุณยายครับขอั
บผม นะครับ
สวัสดีค่ะ
จ้าจ้า
อืม
โอ้ยเก่งจัง
โอ้โห โอ้โห เวลาเดินผ่านอ่ะ อย่าจับอะไรลูก ถ้าเราไม่ซื้อเราไม่ควรจับ กินไหมสต็อป มีน้ำผลไม้ปั่นกินไหม เอาไหม
ฮะ
เอาน้ำอะไรลูก
Watermelon.
เอา watermelon ถอดรองเท้าเราเข้าไปดูได้ โอ วินเทจ ตอนหมามีเด็กๆอ่ะ เป็นแบบเนี้ย เห็นไหม นี่ ตอนหมามีเด็กๆใช้แบบนี้เลย
ถ้ามามีเด็กใช้อันนั้นยังไง
ก็ใช้อย่างนั้นแหละลูก แต่เดี๋ยวเราเดินต่อปะ
เดินไปไหนเดินไป
เดินไหมเนี่ย เดินไปเลย อยากทำไหม
มาดูข้างในมัน
ไปได้ไหม
ได้เดี๋ยวเราไปเดินดูก่อนนะ
มีแก๊สใช่ไหมเอาได้ไหม
กินกินอะไรก่อนไหมกินก๋วยเตี๋ยวนะ
เย็น
ชิลมากข้าวผัดกุ้งนะ
มันมีทำไมเอ่อนกนกไทยแลนด์ไม่กลัว
<laughs> ไม่เหมือนที่นกที่บาบ้าใช่ไหมนกบาบ้ากลัวไหม
ไม่บิน
เอาข้าวผัดกุ้งจานเล็กจานหนึ่งค่ะ
ข้าวผัดกุ้งจานนี้นะพี่
ค่ะ เส้นอะไรเลือกเส้น
ก๋วยเตี๋ยว อันนี้หมูน้ำใส
ค่ะ
บะหมี่นะบะหมี่หมูน้ำใส
เอาเส้นไหลชี้
อันนี้เราไป
นกตายแล้ว
จะเพ้นอะไรอันนี้คืออะไรทุงทุงทุงซอฮูอ่ะดูของแมทกันแมทโชว์แมทโชว์โอ้ย
แต่อันนี้ script work อันนี้ script work
ลองเปิดนะ
เหมือน
มันยังไม่แห้ง
เหมือน
โอเค
อันนี้หัว อันนี้ตา
<laughs>
แล้วก็อันนี้ปาก script work
โอเค เยี่ยมไหม เยี่ยม รอพี่เอลค่ะนะคะ
ไม่เหรอ
<laughs> อ๋อ เสร็จแล้วนี่ ไหนโชว์หน่อย โชว์หน่อย อืม ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ รอ รถนะคะ มารับ ไปที่
อืม
วังหลังนะคะ เราจะไปหา
ตรงนู้นมีเกมไหม
มี
มีอะไร
เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไป
มีอะไร
ซื้อของของกินของใช้เดินดู ที่ตลาดวังหลัง เราจะไปไหนต่อเราก็คิด เป็นทีทีไป <laughs> เราไม่ได้มีแผนอะไรในหัว ตอนแรกจะไป เอ่อ ท้องฟ้าจำลองแต่มันอยู่เอกมัยอะค่ะ มันก็เลยแบบ เออ มันไกลไป เอาไป เอาไว้เดี๋ยวไปพรุ่งนี้ดีกว่า ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงที่วังหลังแล้ว อุ๊ย อันนี้น่ากิน อืม อยากกิน โอ้ย ดูคิว กินอะไรไหม ครีมชีสไหม ครีมชีสไหม อืม อืม อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ
เล็กได้ไหม
โคเน่ไม่ เออ อันนั้นแหละ อืม ระวังหล่น ระวังหล่น ไปกินในร้านดิ ไปกินนี่ไม่เป็นไร ไปเข้าไป
No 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 no.
มีที่ไหม นั้นเดินไปก่อนไป โอ้คนอยากกิน อาหารเยอะมาก เดินแบบทุกซอยเลย ที่นี่ค่อนข้างที่จะคนเยอะ แล้วก็เอาอ้าวนิดนึงนะคะ แดดไม่ได้ร้อนมาก แล้วก็ อะไรลูก
ไปสั่งเพลงได้ไหม
จะไปสำเพ็งอีกแยะ ไปทำไมสำเพ็ง
แต่มันบอกแล้ว แล้วก็จะไปสั่ง
ไปสำเพ็งแต่ว่าเดี๋ยวเดินซื้อของตรงนี้ก่อน
แล้วก็ไป
เออ แล้วก็ใส่แล้วค่อยไปสำเพ็ง อู้จะไปสำเพ็งอ่ะ เป็นอะไรกับสำเพ็งมากไหมเนี่ย สองตัวร้อย นี่ไงเอาคานกินไหม ขนมเอาไหม ไหม ข้าวโพดทับทิมกรอบแล้วก็อะไรอีก เอาอะไรอีก
เรียบร้อยเดินเข้าบ้านไป
สลิม
เอาน้ำเลยอ่ะ
ค่ะ
เอากะทิ
กะทิ
น้ำกะทินะ
ค่ะ อ่ะ โอ้แม่จะกินที่ซื้อมาเมื่อกี้เหรอ เออ อืม เป็นไง ว้าว <laughs> แซ่บปอ โอ้น่ากิน อืม ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรานั่งเรือนะคะ มาที่ท่าเรือแล้วก็นั่งเรือกลับ ไปที่สำเพ็ง อ่าไป ไปสำเพ็งค่ะ
ราชวงศ์
ราชวงศ์
มีสี่สิบบาทมาไปไหมเป็นเรือลำใหญ่สองชั้น หรือจะไปเรือธงส้มสิบหกบาท
ไปทองส้มก็ได้ค่ะ เพราะว่าชอบลำเล็กๆ
แปดบาทสามคน
ค่ะจ่าย จ่ายตรงนี้ใช่ไหมคะ มาแล้ว
ทำดริฟ
รีบรีบรีบ อยากให้เขาลงก่อน ทุกอย่างสิบบาท เอาไปทำอะไรอ่ะ ฮะ
แต่
ซื้อ
แต่
แม่ซื้อไปให้อาเซียหน่อย
ไม่ซื้อ ตายแล้ว
ซื้อไปให้อาเซียหน่อยเลย
หมดแล้ว
ตังค์ไม่มีหรอ
ไม่มี
แต่ตังค์แมทอยู่ที่หมามีเพียบเลยนะ
ทำไม เพราะว่าหมอไม่อยากให้ก็ให้หนึ่งคน
หุย
หมูเดียว
แค่สิบบาทเองซื้อไปให้อาเซียอันนึง ซื้อไปให้อาเซียอันนึงสิ แมทเป็นมีน้ำใจให้อาเซียหน่อย อะไรสิบบาท ขี้งกจริงๆ
ตัวนี้ได้ไหม
ซื้อให้อาเซียเหรอ
ไม่ใช่
ดู แมทซื้อไปฝากอาเซียสักกล่องหนึ่งสิ ตังแมทเยอะลูก
ต้องแพงแพงเหรอ มีไอรอนแมนฮัลค์ ฮัลค์แมน
นี่นี่เอาเอานี้ไปเล่นที่บ้านไหม
อ่ะอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เบื่อ
เบื่อ
เบื่อเลย
แล้วอันเนี้ย
เบื่อ
นี่นี่ซื้ออันนี้ห้าเซียอันหนึ่ง
เนี่ยอยากฮะ
อุ้ยสวรรค์ของน้องเลยอ่ะ แมทเคยมายัง แมทเคยมายังลูก มาตอนไหน โอ้โหโอ้โห โอ้โห
ได้เลยค่ะผู้ว่าดับสั่งค่ะ
เดี๋ยว ป้า กินอะไรดี กินอะไรดี มีมีอยากกินอะไรในใจยัง ก๋วยเตี๋ยวไปแกะ เดินไปดูตรงนู้นก่อนปะ
ไปโรงแรมไม่ไหว
อะไรนะ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ไปโรงเรียน
ถือว่าคนน้อยนะ ปกติมาแบบคนเยอะมาก ใหญ่อยากกินเหรอ มีตังปะ
ไม่มีหมดแล้ว
อุชบินบาท สามพันบาท
Yalancı üç yüz var.
เอ้ย มีที่ไหนสามร้อย ไม่มีหรอก
Bana elli baktı kendisi.
ไม่มีหรอก
Beş, elli beş bin var. Kendisi de
ไม่มีหรอกโอ้ย มีที่ไหน
Mami.
กุ้ง lobster ตัวละสามร้อย มีปลาหมึกย่าง นี่ ปลาหมึกย่างกินนะปลาหมึกย่าง
สั่งได้เลยจ้ะพี่จ๋า ตายแล้ว
ใครตาย ปลาหมึก ปลาหมึก อ๋อ กินได้นี่ไหมเค้กสตาร์เนี่ย ไหนเอาไหม
อ่ะ
ซื้อจากบิ๊กซีอ๋อ ไม่ซื้อจากตรงนี้จะซื้อจากบิ๊กซี รถมา อืม แม่ไม่กินหรอ จะไปกินอย่างอื่นใช่ไหม โอเค
กินที่ Bangkok
โอเค กินเลย แม่กินแล้ว
กินได้ไงจะใส่ไหมไม่ใส่ใช่ไหม
ไม่ไม่ใส่ไม่ใส่
อันนี้แม่ถือ
อ่ะ อ่ะ กินเลยลูก
ทุ่งทุ่งทุ่งซาหู
อ่ะ
ลอน
อร่อย
อร่อยไหม โอ้โห อืม อืม กินกันใหญ่เลยอืม หอมกระทะ
มีน้ำไหม
จะไปรู้สิแม่ เลิศ กินใหญ่เลย กินหมี่ฮ่องกงแล้ว กินอะไรต่อดี แมทเนี่ย ได้กินเกาลัดทุกร้าน อะไรอะ ปูใหญ่มากเลยเหรอ แล้วเท่าที่แมทไปกินที่จันทบุรีไหม ฮะ เอากันไหมลูก แมทมี shark fin ด้วย shark shark fin soup
Köpek balık mı var?
อ่าฮะ แต่เขาไม่เขาไม่นิยมกินกันหรอก ดู ไม่ไหวแล้ว แต่ละคนไม่ไหวแล้ว น้องรถจะมาแล้วลูก โอคานอยากนั่งตุ๊กตุ๊กไหม เดี๋ยวมามีพาไปนั่ง โอเค ตอนนี้ถึงโรงแรมแล้วค่ะทุกคน โอคูด
โอกูดครับ
กินได้เหรอ
ฮะ
เม็ดกินได้เหรอ
กินได้อะเอาเป็นไง อันนี้นะคะ เด็กกิน มะเฟืองครั้งแรก
เม็ดอันนี้
เอาเม็ดออกดิ
กินได้ก็เม็ดกินเม็ดแล้ว
ไม่มีน้ำจิ้มให้เลย แต่มันอร่อยนะ
เม็ดตายแล้ว
ทำไมตายอ่ะ
ก็อย่าตรงนี้
อ๋อ กินเม็ดไปตายแล้ว อร่อยไหม อร่อยนะทุกคน
ค่ะหลังจากที่ทานข้าวอะไรกันเสร็จแล้วนะคะ ก็ พาเด็กๆขึ้นไปชั้นบนนะคะของ เอ็ม บี เค แล้วก็ นัดกับเพื่อนๆไปปล่อยแกะกันข้างบนค่ะ เราเล่นกันแบบสภาพอย่างที่เห็นเลยนะคะ เด็กตุรกี กับป้าป้าแม่แม่น้าน้านะคะ วิ่งกันแบบโอ้โห สนุกสนานมากแล้วก็ แข่งกับชาวต่างชาติค่ะ คนฝรั่งเศสอ่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคนไทยคนตุรกีหรือคนฝรั่งเศสจะชนะค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
เป็นไงเอาค่ะ <laughs> อุ้ยมามีได้ที่เจ็ดเด้อ และแล้วก็มาถึงวันสุดท้ายของการอยู่กรุงเทพของพวกเรานะคะ ก็วันสุดท้ายก่อนกลับเนี่ยเฟิร์นก็พาเด็กๆไปที่ท้องฟ้าจำลองนะคะ ก็มีกิจกรรมให้เด็กๆทำแบบนี้เลยนะคะ บอกตามตรงนะคะว่าเด็กๆไม่อยากกลับเลยค่ะ อันนี้ก็เข้าใจเด็กนะคะ เพราะว่าเขาเกิดแล้วก็โตที่ชนบทนะคะ ก็เลยไม่มีโอกาสที่จะได้มาทำกิจกรรมอะไรแบบนี้บ่อยๆ วัยเด็กเป็นช่วงเวลาที่สั้นมากๆนะคะ เมื่อเทียบกับชีวิตคนชีวิตหนึ่ง ก็อยากจะให้ประสบการณ์นะคะ แล้วก็ความทรงจำดีๆให้กับเด็กๆ เวลาที่เขาโตขึ้นไปเนี่ย เขาก็จะได้จำได้นะคะ ตอนเด็กๆ เขาเคยไปเที่ยวกับพ่อแม่ที่ไหนบ้าง พ่อแม่พาไปทำอะไรบ้าง ก็จะจำอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไป อืม นะอืม แม่ ค่ะ มาทำอะไรเนี่ย มานอนเหรอ <laughs> มานอนเหรอ ว้าว คุณยาย มีแต่ของเล่นเด็กงั้นเลย ใครอยู่ข้างนอกอีกไหม หมั่นไส้จังเลยอ่ะ
เล่นเลโก้
อุ้ย ป้าฝ้าย
สวัสดีครับ
นี่ไม่ไม่เออไม่อะไรวะ ภาษาอังกฤษลืมนะ brother in law เออ
ไม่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 เข้าไปเลยเข้าไปเลย
มาก่อนมาก่อนให้มาก่อน นี่ไปเอาเอาของเล่นมาเอาของเล่นลีน่ามาเร็ว อ๋ออยู่นู่นไปเลยสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนนีน่าสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
ไปเร็ว
มาแล้ว
นี่ ของลีน่า
ว้าว
ว้าวว้าวว้าว
ว้าว
ว้าวเอาไปให้หมามีดูเอาไปให้หมามีดูเร็ว ไปให้หมามีดูเร็วไป ให้หมามีดูเร็ว อุ้ยเพียบเลย
ถือไม่ได้
ถือไม่ได้
ว้าว
ว้าว
คุณเก่งเลย
ของเล่น
เก่งจังเลย
ขอบคุณค่าน้ำเฟิร์นยัง
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะเฟิร์นดีๆหันไป
ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่านะเฟิร์นก่อน
ขอบคุณค่ะ
จุ๊บก่อนมาจุ๊บแก้มก่อนจุ๊บแก้มก่อน
ขอบคุณค่ะ
<laughs>